But if I lay down and I play dead and I stay dead.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคิเมร่าแลนด์วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป อีโวปลาวาฬปลาวาฬขั้นไหนขั้นที่ 4 แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ตอนเราดู cutscene มันจะสวยขนาดไหน แต่ก่อนอื่นอย่างแรกที่เราต้องรู้คือ ปลาวาฬขั้นนี้มันจะต้องใช้ทั้งหมด 30 เศษ เท่ากับว่าเราจะต้อง เข้า dungeon ทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ 30 ครั้งก็คือได้วันละครั้ง เดี๋ยวเราก็จะไปทำการสู้ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันว่าการสู้การเข้า เป็นแบบไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆปลาวาฬในขั้นนี้มันใช้ค่าพลัง 40,000 นะครับ power 40,000 ถึงจะเข้าได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ถึงก็พยายามทำ power ให้ถึงก่อนแล้วค่อยเข้าแล้วกันนะครับ เราก็มาเจอปลาวาฬหน้าขาว ก่อนอื่นเราก็เรียก สัตว์ขี่แล้วก็คู่หูของเราออกมาเพื่อทำการ boost damage ให้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ โซโล่กันไปเลยครับ หางสีฟ้าหัวสีขาวครับ หนวดเหมือนปลาดุกทีนี้ก็ boost ต่อไปครับทำต่อไป ไม่ยากครับ ตีง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็จัดกันไปเลย ทีนี้ก็มาครึ่งหลอดแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่ามันใกล้จะตายแล้ว เลือด ไหลหลากเป็นทารา ทีนี้ จวนจะจบแล้วครับ ดูกันไปเพลินๆนะ เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการ อีโวกันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ไป จัดการเจ้า เศษทั้ง 30 เศษของ เจ้าปลาวาฬก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะ warp ไปที่เจ้าหัวจิ้งจอกก่อนเลยครับ teleport ไปนะ แล้วก็จะ warp ไป พอเรามาถึงนะครับ เราก็จะเจอเจ้านี่เลยนะครับ กระบวนการ อะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการรวมเศษก่อนนะครับ30 เศษนะครับ เราก็จะรวมนะ ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นหายวับไปกับตาเลยนะครับ แล้วก็รวมเศษก่อนนะครับ ปึ๊บ เราก็จะได้ลูกกลมๆทางด้านขวา ปึ๊บ เราได้มาแล้วครับ ยาตัวเลื่อนขั้นหรือยา อีโวปลาวาฬของเรานะครับ ใช้ก็ค่าใช้จ่าย 1,500 นะครับ ในการหลอมรวม มันก็จะมาอยู่ในช่องของสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยง เมนูของสัตว์ หน้าต่างของสัตว์ เดี๋ยวเราก็ต้องเรียก เจ้าปลาวาฬของเราออกมาก่อนนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆก็อย่าลืมเอาออกจากบัตรลายด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ในบัตรลายไว้ เพื่อนๆก็เอาออกนะครับ พอเพื่อนๆเอาออกเสร็จเห็นไหมครับ มันก็จะว่างเปล่าเรียบร้อย ไม่มีอะไร แล้วก็ทำการเรียกปลาวาฬของเราออกมา ปึ๊บ นี่ปลาอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> มีนอด้วย ทีนี้ พอเราเรียกออกมาแล้วครับเราจะทำการเลื่อนขั้นหรือการ evo เจ้าปลาวาฬตัวนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็จะเลื่อนขั้นดูคัตซีนกันเลยครับเพื่อนๆ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon.
ว้าว รู้สึกจะอลังการกว่าตัวที่แล้วมากเลยครับ เพราะว่าดูมันจะใหญ่กว่านะครับ ดูค่อนข้างจะใหญ่กว่า หัวขาวมีหนวดนะครับ หางก็ออกเขียวๆหน่อย แหม โทนสีทูโทนมากครับ เฟี้ยวฟ้าว บินก็ค่อนข้าง เหมือนจะเร็วกว่าหรือเปล่า หรือคิดไปเองไม่รู้นะครับ เจ้าปลาวาฬตัวนี้ บินโดยการควบคุมเองนะครับ ไม่ได้บินอัตโนมัติ ถ้า จะแบบ เอาไว้สู้อ่ะ ก็คือว่าเอาไว้ PVP หรือว่าเอาไว้ ตีบอสอะไรก็ได้ แล้วก็ NPC เงี้ย มันก็ยังพอไหวครับ เพราะมันเป็น กลุ่ม damage ระยะไกล นะครับ มันก็ค่อนข้าง ถ้าเราปล่อยไว้สูง มันก็สามารถโจมตีได้แบบ ค่อนข้างแบบ ระยะไกลอะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับ ว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะไม่เพิ่มเลยก็ไม่รู้ เพราะตัวนี้ปลาวาฬผมยังไม่ค่อยได้ปั้น ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันว่าเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม นะครับ เรามาดูครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพิ่มมาอีก 5 นะครับ เป็น 75 ทั้งหมด ทั้ง ATK นะครับ HP แล้วก็ Defense นะ ก็จะได้มาเพิ่มอย่างละ 5 ในส่วนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็ยังโล่งๆโล่งๆอยู่นะครับ และ Attack ผมก็เป็น 2001 นะครับ เดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปของผมในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย